มาตรการการป้องกันโรคระบาดโควิด-19 ของโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ในสภาวะการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา มีมาตรการรองรับเพื่อป้องกันตามมาตรการ DMHTT เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ สแกนไทยชนะ ตามลำดับขั้นตอนดังนี้ จัดให้มีการทำความสะอาดภายในโรงเรียนทุกวันก่อนเริ่มทำการเรียนการสอน เพิ่มมาตรการให้คณะครูสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทำงาน จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับล้างมือและเจลล้างมือประจำจุดตามจุดต่างๆของบริเวณอาคารเรียน ก่อนเข้าบริเวณโรงเรียนมีการสแกนอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ข้าราชการครูและครอบครัวต้องงดการเดินทางไปจังหวัดหรือประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือพื้นที่ที่มีการระบาด หลีกเลี่ยงสถานที่ชุมชนหรือสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน การดูแลตนเองและครอบครัวของข้าราชการครูในสังกัดให้ปฏิบัติดังนี้ สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่สถานที่ชุมชน หลีกเลี่ยงการสัมผัสร่างกายบุคคลอื่น ล้างมือด้วยสบู่ตามขั้นตอนอยู่บ่อยๆ ทำความสะอาดโต๊ะ เครื่องใช้สำนักงาน ของใช้ส่วนตัว ด้วยโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ 5% หากมีข้าราชการครูปฏิบัติงานหรือพักอาศัยร่วมกับผู้ติดเชื้อ ต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน เพื่อเฝ้าดูอาการและรายงานอาการต่อผู้บริหารเป็นระยะ กรณีที่ข้าราชการครูต้องไปติดต่อราชการ หรือร่วมประชุมกับหน่วยงานอื่น ต้องรักษามาตรการป้องกันให้เข้มข้น